ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำใบพัดนะ คือในคอมเมนต์ผมเห็นหลายคนนะครับว่าสอนทำใบหน่อยครับ ที่จริงผมมีคลิปสอนทำใบอยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่ชัดเจนก็ได้ครับ ลมแรง ใบแบบนี้ครับว่ามันทำยังไง ไปดูขั้นตอนเลยครับ ผมจะสาธิตกับท่อหนึ่งนิ้วนะครับ เพราะว่าผมมีแผ่น พี วี ซี แค่นี้ ที่จริงนะใบแบบนี้หลักการนี้มัน <coughs> หลักการนี้มันใช้ได้ทั้งท่อสี่หุน เล็กสุดได้สี่หุนก็ขยับขยับขึ้นมาเรื่อยได้เป็นนิ้วสองนิ้วเลยนะครับ อันนี้คือใบท่อสองนิ้วนะ เนี่ย ขั้นตอนการทำนะครับ ผมจะสาธิตกับท่อหนึ่งนิ้วเราตอนแรกเราต้องหาความกว้างก่อนนะครับ อุปกรณ์ก็กรรไกรนี่แหละ ไปถ้าของใครตรงนี้มันลื่นนะ ไปตอกเอาค้อนตีตรงนี้ให้มันแบบหนืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเรากาแบบนี้นะมันจะได้อยู่ แต่ถ้ามันลื่นเกินนะ มันก็จะเสีย เสียศูนย์ที่เราวัดมาได้ครับ โอเค วัดมาแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องแบบละเอียดมากก็ได้ครับ ถ้าใครมีไม้บรรทัดก็วัดดู เนี่ยของผมก็คือสามเซนนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม คือสเกลหนึ่งตรงนี้นะมันมันลบแล้วดูยาก ก็เลยเลื่อนมาเป็นหนึ่งเซนไปเลย ผมตีไว้ว่าสามเซนครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้ ทีนี้เรามีแผ่น พี วี ซี ครับ ถ้าใบเล็ก ถ้าเราจะทำกับท่อสี่หุน อันนี้มันก็จะหนาเกินนะครับ แนะนำให้ใช้พวก พี วี ซี ที่นมบางๆกว่านี้ ประมาณนี้ก็น่าจะพอดีครับ เราก็วัดดูเลยครับ เราดูก่อนว่ากรรไกรของเราตรงไหนมันแหลมครับ เอาตรงที่มันแหลมๆเป็นฐานมันจะได้ไม่ค่อยหลุด แล้วก็ตอนแรกวงดูก่อนครับว่ามันเลยแผ่น พี วี ซี ของเราไหม นี่เคลื่อนละ วัดใหม่ครับ ถ้ามันเคลื่อน โอเค ทีนี้เราก็จิกลงไปครับ จิกลงไปให้เป็นหลุมเลย เพื่อจะให้มันยก เอ่อ เพื่อจะให้มันล็อกได้อยู่ครับ หัวลิ้นก็พันกัน โอเค เราก็จะได้วงกลมครับ ไม่ต้องเข้มเท่าไหร่ เอา เอาเท่าที่เราดูออก เนี่ย แล้วทีนี้เราก็ขีดเป็นเส้นกากบาทนะครับ เพื่อแบ่งเป็นสี่ใบ ไอ้เส้นแรกนะ จะขีดยังไงก็ได้ เอาไม้บรรทัดตรงนี้เอาให้มันเสมอกับจุดที่เรามาร์กไว้เป็นจุดฐานนะวงเวียนของเรานี่แหละ ทีนี้ก็ขีดเลยครับ หาแหลมๆขีดก็ได้ครับ พวกปากกาดินสออะไรก็ได้ แต่ผมไม่มี ผมจะใช้เป็นปลายกรรไกรนี่แหละ เนี่ยก็จะมีเส้น ทีนี้ตรงนี้นะ ถ้าใครจะกะเอาก็กะให้แบบแม่นๆหน่อยก็ได้ครับ ว่าให้ สี่ใบนะมันใกล้เคียงกันที่สุด แต่ผมจะไม่กะครับ ผมจะใช้เป็นเนี่ย ฉากเนี่ย ให้ ให้ฉากพื้นตรงนี้มันเสมอกับเส้นนะครับ แล้วจุดตรงนี้ให้มาอยู่ตรงกลาง ที่เป็น ตรงกลางวงกลมนั่นแหละ ทีนี้ก็ขีดครับ ขีดข้างเดียวก่อนครับ บีบ อ่า ฉากแน่นๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเลื่อน นะ เห็นเป็นเส้นเล็กๆบางๆนี่ครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้อง อ่า แม่นมากก็ได้ครับ เวลาเราตัดยังไงมันก็ต้อง ยังไงมันก็ต้อง อ่า มีเบี่ยงไปข้างใดข้างหนึ่งอยู่แล้วครับ นี่เราก็จะได้เป็นเส้นกากบาทแล้วครับ มันก็จะจางๆหน่อยครับ แต่ก็พอเห็นอยู่ ทีนี้เราก็จะ เฮ้ย ก็ไม่โฟกัสว่ะ แล้วก็ตัดตามเส้นเลยครับ ค่อยๆตัดนะครับ อย่าบีบแรงครับ เดี๋ยวกรรไกรมันพัง โอเค ได้แบบนี้แล้วเราก็ เล็มขอบนิดนึงครับ อย่าเพิ่งตัดให้โดนเส้นนะครับ เนี่ย อย่าเพิ่งตัดให้โดนเส้นนะครับ เหลือเส้นไว้นิดนึง โอเค สำหรับใครคนไหนที่มีหินเจียเล็กหรือหินเจียใหญ่เนี่ย ก็ใช้หินเจียเนี่ย เจียออกตาม ตามเส้นได้เลยครับ แต่ถ้าใครไม่มีแต่ขยันหน่อยก็นี่ไงครับ เราก็ค่อยๆ อ่า ถูๆไปเรื่อยจนกว่ามันจะกลมนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีกระดาษทรายหรือหินเจียเลย ให้ใช้กรรไกร ค่อยๆเล็ม ตามเส้นไปเรื่อย แบบนี้ แต่มันก็จะได้ไม่กลมมากนะ เอาเท่าที่เอาได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นกรรไกรมันก็จะได้กลมได้ประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่ถือว่ากลมมากหรอกนะ ทีนี้เราก็จะมาเจาะรูตรงกลางนะครับ เห็นไหมเนี่ยกล้อง โอเค โอเคครับ ก็เจาะรูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนรูนี่จะเจาะจะใหญ่จะเล็กก็ตามเพลาของเราเลยครับของผมมันเพลาสามมิลเนาะก็จะใช้ นี่แหละครับรูสามมิลนี่แหละ ทีนี้เราก็จะมาปาดตามเส้นลงมาแบบนี้เนาะ วิธีปาดก็ มีทั้งแบบกรรไกร แล้วก็เป็นใบเลื่อยตัดเหล็กเนาะแต่ผมไม่มีใบเลื่อยตัดเหล็ก แล้วก็ หินเจียเล็ก ถ้าใช้กรรไกรก็ให้ระวังหน่อยครับเพราะว่าถ้าเราออกแรงมากเกินไปเนี่ย ถ้าเราออกแรงมากเกินไปเนี่ย มันจะขาดมาถึงรูเลยนะ มันตัดยากแต่ผมจะใช้หินเจีย เราปาดให้เกือบอ่าให้ใกล้แบบ ให้เกือบจะถึงอ่า รูตรงกลางเลยนะครับแต่หินเจียผมมันใบเล็กนะ ก็จะปาดยากหน่อยครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้ใบมันแข็งแรงเราก็เหลือให้มันเยอะๆนะครับ เราก็อย่าปาดเข้ามาลึกปาดประมาณนี้ก็พอ แต่ว่าใบเราก็จะกินน้ำไม่ดีเท่าไหร่ก็แลกมาด้วยที่น้ำก็จะ ไม่ค่อยแรง แต่ว่าใบแข็งแรง แต่ถ้าปาดลึกๆแบบผมเนี่ยจะกินน้ำได้ดีแต่ว่า ใบก็จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ นี่วิธีต่อไปก็คือใช้ไฟแช็กครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟแช็กแบบฟู่แรงๆก็ได้ครับเป็นไฟแช็กธรรมดาของเราเนี่ยแหละ เราก็ ลนนะครับ อยากจะจี้เป็นบริเวณตรงนี้ครับ เล็งประมาณนี้ไว้ครับ ไอ้นี่มันก็แรงเกิน แล้วก็บิดใบพัดแบบนี้เลย จะบิดซ้ายบิดขวาก็ได้ครับ แต่สำหรับใครที่ใช้น็อตยึดนะ น็อตก็จะดูด้วยว่ามันเป็นเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวาครับก็ต้องบิดให้ให้ถูกทางด้วยครับถ้าบิดไม่ถูกก็ มันก็จะหมุนไม่ไม่ตรงกับเกลียวน็อตมันก็จะเป็นการคลายคลายน็อตออกแทนนะครับ ก็จะเป็นน็อตเกลียวขวาปกติแล้วนี่แหละ ถ้าจะบิดไปด้านนี้นะ เพราะว่าหมุนปุ๊บ น็อตจะหมุนเข้า โอเคทำมันครบสี่ สี่ใบเลยครับ เราจะทำตรงกันข้ามมาก่อนนะครับ โอ้ยังไม่ได้ โอเค เวลาตอนบิดให้เราหันด้านนี้ขึ้นมาหาตัวเรา แล้วเราสังเกตปลายตรงนี้กับตรงนี้ ให้มันเท่าๆกันครับ ถ้าไม่เท่ากันก็ ดันใบมันขึ้นมาให้เท่ากันครับ แล้วก็รอให้มันเย็น ทีนี้เราก็ได้ไปแล้วสองใบก็เหลืออีกสองใบ เหมือนเดิมครับ เล็งครับ เท่าไหม เท่ากับบิดขึ้นมาอีก โอเค นี้ก็ได้เป็นใบแล้วครับ แต่เวลาเราใช้ไฟลนเนี่ย พยายามให้ตรงนี้มันแบบบิดง่ายๆหน่อยครับ ถ้าเกิดว่ามันแข็งเราไปพยายามเนี่ย มันจะแตกเข้ามาหารูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลนให้มัน นิ่มๆอ่อนๆ โอเค ขั้นตอนนี้ก็ ที่จริงเนี่ยก็เอาไปใช้ได้แล้ว แต่ว่า มันต้องแต่งอีกนิดนึงครับ คือการแต่งเนี่ยมันต้องใช้เจ้าหินเจียเนี่ยแต่ง จะใช้กระดาษทรายก็ มันก็จะนานเกินนะกว่าจะแต่งได้นะ ถ้าใครไม่มีหินเจียนี่ก็ถึงขั้นตอนนี้ก็เอาไปใช้ได้เลย นี่คือการแต่งครับ คือตรงนี้มันหนาใช่ไหมครับเนี่ย หนาก็แค่เจียให้มันแหลมๆครับ จะได้ ตัดน้ำได้ดีครับ เราก็ดูก่อนว่าตรงไหนจะเอาตรงไหนเป็นหน้าใบพัด ตรงไหนเป็นหลังใบพัดครับ เพราะว่ามันได้ทั้งสองทางครับ ผมจะเอาด้านนี้เป็นหน้าใบพัดแล้วกัน ใช่ครับ ผมก็ต้องเฉือนด้านหลังมันออก เมื่อกี้ก็ไปเปลี่ยนใบพัดมาใหม่ครับ มันเล็กเกินนะ ความยาก เอาใหม่ครับ เฉือนเฉือนแบบนี้เลยครับ พยายาม พยายามอย่ากินเข้ามาถึงข้างในนี้ครับ เพราะว่ามันจะทำให้ความแข็งแรงของใบพัดเรามันน้อยลง โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแหลมๆ เนี่ยครับ จากปกติเป็นหนาๆแบบนี้ครับ ก็จะเป็นแบบ เป็นแหลมๆเลยครับ ทีนี้เราหันมาดูตรงนี้ มันจะเป็นเนินครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นเนิน แล้วก็ทำการลบเนินตรงนี้ออกด้วยครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาเจียด้าน ด้านท้ายใบพัด ตัวนี้คือด้านหน้าเนาะ ด้านหลังให้มาเจียข้างใต้ด้วยครับ โอเคก็เสร็จแล้วนะครับ ดูครับใบขนาดใบหนาเวลาแต่งแล้วมันเหลือบางๆเองครับ แต่ที่จริงอ่ะมันอ่าตรงโคนนี่ก็จะหนาครับ แต่ว่ามันจะเรียวลงมาเรื่อยแบบนี้ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ท่อหนึ่งนิ้ว อ่า เวลาบานท่อมันก็จะเข้าได้ ตัวนี้ยังไม่ขยายท่อนะครับ นี่ตรงนี้เฉือนน้ำ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ